เมื่าพูดถึงหมาและสุนัขอาการเป็นสุนัขเป็นอย่างของสุนัขเป็นอย่างนั้นตอนที่ไปป่วยที่เจกาโก้ก็มีความรู้สึกว่าอาการที่เป็นอย่างนี้เหมือนสุนัขจริงๆทั้งๆท,ที่มีแรงอยู่เป็นปุ๊บปั๊บก็ล้มฉับพลันก็คิดในใจก่อนที่จะหลับว่าอาการอย่างนี้อาจจะมาเชื่อของสุนัขที่เป็นไข้ก็ได้จึงหมอวันตรีเคยเตือนไว้กับจำปี เพราะว่าไอไว,วรัสที่มาเป็นสุนัขอาจจะระบ,บาดมาติดตรงพ่อได้คนสุนัขไปอยู่ข้างนอกแต่ย่างนั้นยังไงก็ทําไม่ได้เพราะไปอยู่ที่ไหนสุนัขมันก็ล้อมแต่วันไหนแกไม่เห็นรู้สึกว่าแกไม่สบายใจวันไหนไปเรี่องอาหารถ้าไม่ไปด้วยแกก็เหงาก็รวมความว่าสุนัขก,กับมนโลกยังไงไงก็แยกกันไม่ได้แก่อนจะหลับก็คิดว่า ก่อนจะภาวนาจะหลับคิดว่าไอ้เชื้อแห่งสุนัขที่สุนัขมันป่วยไวรัสไอ้คําว่าไวรัสนี่เขาแปลภาษาไทยไปยังไงก็ไม่ทราบเขารัดก็รัดเขาด้วยคําว่าไวรัสเขาไม่ได้แปลไว้ที่ไหนก็รัดที่ไหนก็รัดอาตมาจะวินิจฉัยศาสท์ก็ถือต้องถือว่ามันรับไวไวนัหมายความรับปรับกระล่มปุบขยับตัวไม่ได้ รับจะแน่นแล้วก็ไม่ยอมปล่อยคราวนี้อาจจะเป็นเพราะไวรัสประเภทนั้นเมื่อจิตตวัดถึงไวรัสก่อนจิตก็เคลิมลงภาวนาก็เคลิมลงก็หมดความรู้สึกก็น่าจะเป็นหลับหลับหรือไม่หลับก็ช่างฝันแล้วขณะที่หลับลงไปก็มีความรู้สึกว่าเห็นพระท่านมาพระท่านมาอยู่ข้างหน้า เธอก็ถามว่าสงสัยเรื่องการโรคใช่ไหมก็กลับเรียนได้บอกว่าใช่ฝันนะญาโยมทั้งหลายอา่รลืมว่าีเรื่องฝันแต่ก็บอกว่าเธอสงสัยเรื่องไวรัสใช่ไหมก็ตอบเธอว่าใช่แธอวอกควาว่าไวรัสเดี๋ยวจะเชื่อโรคประเภทนี้มันมาทางอากาศและก็โรคที่เธอเป็นนี้ก็เป็นความจริงมันก็เป็นเชื้อที่มาจับกับสุนัขหรือจับกับหมา ทำไมหมาป่วยแต่ว่าไม่ใช่หมาส่งโรคให้แก่เธอการที่จะป่วยไข้ไข้ไดเกบก็ต้องเป็นเรื่องกฎของกรรมมาจะเสกขึ้นปานาธิบาทดังนั้นโรคจะนิดนี้มาเกิดขึ้นไม่ควรจะโทษสุนัขเธอจะมีสุนัขอยู่ใกล้หรือไม่มีสุนัขอยู่ใกล้เธอก็ต้องป่วยเจ้าโรคประเภทนี้ไม่จะออกมาจากสุนัขไม่ได้เกิดจากสุนัขมันอยู่ในอากาศ ท่านก็ชี่้ดูในบริเวณกุติในอากาศเน้นหน้ากันไปใกล้เพดานไวรัสเต็มหมดมันเต็มขนาดที่เรียกว่ายัดก,กันแน่นเอียดหาช่องว่างไม่ได้ดูภาพไวรัสจะบอกภาพของไวรัสมันมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันเยอะมีและดูหลายพวกไม่เหมือนกันจำได้สามสี่พวกก็พวกหนึ่ง ตัวยาวๆล้ายแท้เดือนแต่ไม่ยาวมากยาวนิดหน่อยลักษณะการยาวกลมลักษณะที่สองลักษณะกลมกลมบ่องกลมมันกระสนลักษณะที่สามเป็นตัวเหลี่ยมแต่ก็ไม่ใช่สี่เหลี่ยมมันเป็นเหลี่ยมเหมือนข้าหลามตัดแบนๆเหมือนข้าหลามตัดเป็นเชี่ยวแบบนั้นลักษณะที่สี่ถ้าดีจาได้หัวโตๆแล้วก็เรียวไปนิดหน่อยไม่ยาว จากตอนกลางก็ไปเป็นเกลียวแต่บอกว่าลักษณะที่เธอเป็นคราวนี้อาการของไข้จากไวรัสตัวเกลียวแ้วบอกไอไวรัสตัวเกลียวเนะี่ยมันร้ายแรงมากก็ถามได้ว่าถ้าไวรัสมีลักษณะอย่างนี้การสูดเข้าไปทางลมหายใจหลอดคอก็ดีทางปากาก็ดีทางจมูกก็ดีเข้าไปแล้วมันจะทําอะไรก็เหมือนกับละอองฝนที่ไปปะจุดใดจุดหนึ่ง ท่านบอกก็ไม่ใช่อย่างนั้นวันนี้เข้าไปเกาะกินเม็ดเลือดแล้วตามส่วนต่างๆของร่างกายทาให้ประสาทสุดโทมเล่นประสาทประสาทจะหมดกําลังในการเข้าไปมันมากก็ขอดูการเข้าไปมันอยู่ที่ไหนบ้างมันอยู่มากมายเหลือเกินก็ถามว่าไอ้แค่เข้าไปแตะอย่างนี้จะมีโทษยังไงมันไม่มีกําลังก็เียบกว่าเท่าที่เห็นนี่มันเป็น,นเพียงเปลือกนอกของมันเท่านั้น จริงๆแล้วเฉพาะไวรัสที่มันกินเธอมันเข้าไปทําลายเธอเวลานี้รูปร่งางลักษณะเป็นอย่างนี้ก็เห็นเป็นตัวมีหัวมือนก็ห่อและมีขายาวมีก้ามแล้วมีเที่ยวหางแล้วก็หางย,ยาวๆหน่อยๆท่าทางเป็นสัตว์ที่มีความโดุ้ร้ามากถ้าบอกเนี้ยสลายจริงๆเ็ามันเป็นอย่างนี้ได้ถามใน,นว่าการทําลายและป้องกันจะทํำยังไง ถ้บอกวิธีป้องกันก็ดีทําลายก็ดีวิธีของโบราณน,น่ะดีที่สุดแล,ล้วกราบเรียนถามนั่นว่าวิธีโบราณเขาทํำยังไงนั่นก็บอกว่าคนที่มีความยากจนเขามีความยากจนแล้วก็อยู่ไกลไม่เช่ไกลความเจริญไกลแบงไกลเงินเหรียญไกลทดบัต เขาอยู่ไกลธน,นบัตรการไกลเงิในเหรียญที่บ้านมหาธนาบัตรไม่ได้หาเงินใช้ไม่ได้ก็แล้วกันเ <c oughs> มื่อหาเงินใช้ไม่ได้ทํำยังไงเวลาจะนอนมุ้งก็มีแตกลางยุงก็กินลูกกินตัวเจ้าสุนัขที่เลี้ยงไว้มันช่วยเป็นยามรักษาบ้านมันก็ไม่มีมุ้งจะนอนเจ้าของก็สงสารเจ้าวัวและควายเป็นพานะที่เลี้ยงชิพมันมันเลี้ยงคนวัวและควาย มันจะมีชีวิตอยู่เพื่อการเลี้ยงคนจริงๆมันก็ไม่มีมูมันหนาวหามุ้มไม่ได้จะของทำยังไงตัวเองก็ลําบากยุงกัดสุนัขก็ยุงกัดเย,ดยาวัวหรือควายเป็นพานะใหญ่ก็ยุงกัดในที่สุดก็ต้องสมไฟให้เป็นฟันไฟที่เป็นฟันลงเข้ามาในบ้านรงมปในข้อกวายไล่ยุง ควันหนาจริงๆยุงทนไม่ไหวทนทนนืองก็หนีไปอาการอย่างนี้ท่านบอกว่าคนที่ก็มีความร่ำรวย <c oughs> ที่เขบอกเขาถึงความเจริญแรกก็บอกมันเป็นภัยควันอาจจะเป็นเหตุให้เกิดโรคทางปอดไปินมันโรคเป็นต้นได้และมะเร็งได้ท่านบอกว่าแต่คุณค่าของควันมีประโยชน์ใหญ่มากนั่นคือทั้งป้องกันและทำลายแบคทีเรีย ก็นึกใจใจว่ามันเป็งความจริงยังไงถ้าบอกควันเข้าไปถึงไหนตาไหนได้ควันหนาะแบตซีมแบตท,ทีเดียที่นั่นตายหมดอยู่ในช่วงนั้นตายหมดถ้าลอยเข้าออมาใหม่ก็ตายอีกมันควันจะมันจะดึงดดวัตทุเรียที่อยู่ในวงใกล้ไม่ไกลนะักเข้ามาเผาผลาญล้มตายหมดแต่ว่าถ้าไฟถ้าเป็นเปลวไฟถ้าเป็นเปลวนี้จะเป็นช่องว่างทาลายเมท,ททีเรียได้ดีมาก่านก็บอกว่าอยาวไฟไปจุดบ้านนะ เพียงแค่สมไฟเป็นเปลวเป็นเปลววัติีเดียจะลงมาตายมากด้วดึงพัติีเดียไกลๆอากาศจะเกิดการช่องว่างหรือว่าอากาศว่างไม่น้แน่นไปด้วยตัววัติีเดียที่ยัดเยียดกันความว่างเกิดขึ้นอากาศก็มีการเคลื่อนไหวนั่นคือลม่อลมมาแล้วก็ดึงวัตถีเดียต่างๆที่ไหลย,ยมไม่ไกลเกินไปนักลงในกองไฟแมตถีเดียก็ตายหมด แค้หมดโลกหมือนก็ได้หมดในช่วงนั้นต่อมาเมื่อเปลวไฟหมดเจ้าของก็เอาของติกเปียกชุ่มๆุาม,มมา ộ, ทับเข้าฟันก็เกิดตอนนี้ก็ทําลายแบตเตรียกตอนหนึ่งรวมความว่าท่านบอกวิธีของโบราณแต่ก็อยู่ไกลไม่ใช่ไกลความจเจริญจะไกลแบงไกลธนาบัตรไกลเงินไกลทองเพราะมีความยากจนเขาไม่มีความรู้ในการทําลายแบตเตอี ไม่รู้จักคําว่าแบคทีเรียคืออะไรแต่ความจริงไม่ใช่แต่โบราณนะอาตมาเองก็โบราณเจ็ดสิบปีเศษไม่ไกลนักก็ยังไม่รู้จักแบคทีเรียเลยรูปร่างจริงๆเป็นยังไงเพิ่งเห็นตอนพระทนในฝันฝันพระตันฐีให้เขาเห็นมันเต็มไปหมดและในสุดก็มทราบวิธีป้องกันทํะทลายตามความรู้สึกในความฝันในคราวนั้นท่าบอกว่าเวลานี้หมอมาแล้ว เตรียมเครื่องสวนปัสสาวะมันดอวยมากับพยาบาลเธอตื่นสักทีลืมตาได้หมอมาพระก็หายไปสะดุ้งตัวตื่นก็มองเห็นมาอ๋อหมอมาพอดีหมอกำลังกราบก็จึงลุกขึ้นมาคุยกับหมอด้วยความเพียงบอกหมอว่าจะสวนปัสสาวะแต่ว่าตอนนี้เรื่องปัสสาวะมันหมดไปก็ไม่มีการที่ต้องสวนกันอีก แล้วก็ลืมบอกหมอก็คุยกับหมออาการที่คุยกับหมอวุฒิชัยนี่เธอคุยเก่งเป็นคนน่ารักชื่อวุฒิชัยแล้วก็วงสันวงสรรก่อนแล้วคนนี้คุยเก่งมีท่าทางสุภาพเรียบร้อยจริยาดีเข้าถึงคนดีมากถ้าพูดภาษาชาวบ้านได้ประชาสัมพันธ์ดีและสังคมดีคนนี้ขอสัตเสริญ ว่าคนนี้ไปอยู่ที่ไหนคนไข้าตายยากเธอดีมีลาการคุยดีมากสร้างความตัดลินสร้างความเชื่อใจจิตวิทยาก็สงูงเมื่อเธอมาแล้วก็คุยกันแทนที่จะบอกให้หมอสนบอกการเจ็บปวดก็ลืมเห็นหน้าหมอก็ถามหมอว่าคุณหมอเออไอไวรัสเนี่ยมันเป็นยังไงนะฉันอยากจะทราบ คุณหมอก็บอกว่าคำว่าไวรัสนะครับผมก็ทราบตามตำราแต่จริงๆแล้วตัวมันเล็กมากกล้องจุลทรรศน์อย่างดีมองไม่เห็นแล้วก็เลยเข้าใจว่าถ้าพ่รู้ต้องมีนักวิทยาศาสตร์การแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ใหญ่มีเครื่องจับภาพได้ดีกว่ากล้องจุลทรรศน์ที่ใช้กันอย่างดีเคื่อกล้องจุลทรรศน์อย่างดีที่ใช้กันน่ะเขาคงจะดีกว่าจึงสามารถเห็นตัวได้ ถ้าถามว่าหมอไวรัสรูปร่างลักษณะเป็นยังไงเธอก็บอกว่าตามตำรามันมีมากครับแต่ลักษณะที่เธอบอกก็หนึ่งตัวกลมยาวนิดหน่อยตัวกลมแล้วก็ตัวเป็นเหลี่ยมแล้วก็ตัวตัวมีเกลียวก็เธอก็บอกสองสามลักษณะเธอบอกความจริงมีมากผมก็จับไม่ได้มันก็เป็นการบังเอิญไปตรงกับความฝันพอดีฝันเมื่อกี้นี้ เออบอกหมอว่าเออเมื่อกี้ฉันฝันไปฝันไม่เห็นจําได้แค่รูปร่างลักษณะที่คุณหมอบอกไว้กันแต่ความจริงมันมีมากในกุฏิฉันนี่เต็มไปหมดข้างนอกก็เต็มหมดถามเรื่องวิธีป้องกันคุณหมอก็บอกว่าวิธีป้องกันหรือวิธีทำลายแต่ว่าคุณหมอจะไม่บอกก็ไม่ทราบเป็นกันลืมไปนี่เวลาป่วยเวลานี้มันก็ใกล้จะตีสามแล้ว <c oughs> ถึงวิธีทำลายหมอคงไม่ได้บอกลืมถ้าบอกก็ลืมล้วรวมความก็คุยกันเรื่องไวรัสคุยกไปคุยกมาก็เลยบอกหมอเมื่อกี้ฉันฝันไปซึ่งพระท่านบอกว่าวิธีโบราณดีที่สดุดนั่นคือฟันไฟและเปลวไฟคุณหมอก็บอกว่าเอ๊ะที่โรงพยาบาลผมไม่รู้จะสมตรงไหนดีก็เลยบอกว่าไม่ได้บอกให้หมอไปไล่วิธีนี้ เป็นว่าฉันฝันไปไปอย่างนั้นแต่รูปร่างและลักษณะบังเอิญมันเหมือนกันก็คุยกันไปคุยมาเวลาก็มากไปเกือบชอั่วโมงคุณหมอก็บอกว่าหลวงพ่อครับอาการของโรคมันเป็นก่อนมันเป็นแล้วก็อาจจะเป็นใหม่ได้แักสาหายอาจจะเป็นใหม่ได้เธอก็ทนการมาของเธอท่านบอกว่าการจะสวนวามเปียงเวลาเสียไปมากจะสวนดีหรือไม่สวนดีก็เลยบอกคุณหมอกว่า การสวนและไม่สวนก็พักกันไปก่อนกิจในการสวนไม่มีท่านนี้เพื่อกลับมาล้างทองปัสสาวะมันไหลแล้วถามหมอว่าตามธรรมดาในปัสสาวะมันออกล้างทองมันหายไหมท่านก็ยิออย้มก็บอกว่าก่อนที่หมอจะมาตอนเวลาประมาณบ่ายโมงท่านก็น,นอนภาวนาไปมีความรู้สึกว่าพระท่านมาท่านบอกว่าไม่ต้องล้างทอง พอเท่าที่เป็นนุ่้จาระมันแข็งแล้วก็มันเต็มกระเพาะมันไปดันเอาท่อปัสสาวะติดน้ำจึงไม่ไหลเวลานี้ก็ล้างท้องแล้วตามพระท่านแนะนำแล้วก็ปัสสาวะคล่องตัวไม่เรียกว่าไม่ต้องสนกันหมอก็บอกว่าดีแล้วคุณหมอก็เลยลากลับเพราะมีคนไข้คอ,อยอยู่แต่ความจริงถ้าบอกคุณหมอแต่แรกคนไข้ที่คอยอยู่ก็ไม่เสียเวลา น่าจะมาเป็นพระแก่ที่บรรดาแทนพุทธบริษัทก็เลืมมโหงใจคนอื่นเวลานั้นร่างกายรู้สึกมันดีขึ้นอาการปวดต่างๆก็คลายตัวเมื่อหมอรอกลากลับไปแล้วก็บอกให้พรนุชขึ้นคงดีว่าลองสมไฟในห้องนี้พระจะแนะนำไว้ใช้ถาดใส่น้ำรองเอาเตาถ่านมาตั้งบนถาดบนน้ำที่มีน้ำแล้วก็ถ่านใส่ แล้วก็เอากระร้าวใส่ให้เป็นควันต้อนสั่งให้ปิดหน้าต่างประตูให้หมดปล่อยควันอบอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เปิดหน้าต่างประตูดับไฟเสียแล้วไฟไปเจ็บไอื่นเปิดพัดลมให้ควันกระจายออกอย่างนี้จะบอกกำลังเชื่อโลกแบคทีเรียภายในจะสลายตัววันรุ่งขึ้นเธอก็ทำตามนั้นน่าจมากลับจะรับแขก การป่วยเ่านี้ดีมากบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานั่งรับแขกค,คุยบางคนก็สังเกตได้ว่าป่วยบางคนไม่สังเกตก็ไม่ทราบบางทีกําลังอยอยู่แก๊กแก๊กแก๊กมีบางท่านถามว่าหลวงพ่อสบายดีหรือครับก็น่าสลดใจคนเดินไม่ไหวจะเดินขึ้นไปก็ต้องมีคนประคองแล้วก็เสียงก็ไม่มีกําลังไอแค๊กแคก็ถามว่าสบายดีเนี่ยก็ เรื่องธรรมดาของคนบรรดาชนพืบริษัทคนที่มีความรู้สึกรอบครอบความมีลืมความรอบครอบความมีเป็นของธรรมดาถ้าโดยตามธรรมดาและถ้าไอายอยู่ก็ไม่น่าจะถามว่าสบายดีหรือถ้าคนไอสบายชาวบ้านก็อยากไอกันหมดวิธีทำไอมันก็ไม่ยากแต่ว่าใครก็ไอทีไรเขาหาทางกําจัดก,กันมาน,นั้นเมื่อเธอทําอย่างนั้นแล้ว ตอนวันลุกขึ้นอาตมาก็กลับเมื่อการป่วยคนนี้กลับมาที่ไรนอนแบบทุกทีสงน้ำเสร็จฉันยาเสร็จก็นอนฟุบไปเลยอย่างดีก็จากห้าโมงย็นพอจะคลายตัวลุกได้สองทุ่มบ้างสี่ทุ่มบ้างมันก็ไม่ไหวจริงการเดินก็ต้องประคับประคองขาก็แกว่งหัวก็หนักมันก็มีการหมึนงงตาก็ลายท่าพราวไปหมดแรงก็ไม่ดี เร่นี่คิดว่าการตายในคราวนี้เป็นของดีที่สุดแต่เราก็ไม่มีสิทธิในการฆ่าตัวตายหลังจากนั้นหลังจากล้างปัสสาวะแล้วของรรดาเล่ารัดเวลามันเหลือไม่มากเล่าลัดลัดไปว่าการใช้ยาก็รู้สึกว่ามีการคล้องตัวอาการโรคคลองค้างเบาเบามทีจะน้อยแะน้อย,นอยจนกราทั่งต่อมา ก่อนหน้านี้สี่วันนี่วันนี้วันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้ารอยสามสิบวันที่สิบห้าวันที่สิบสี่ 13, วันที่สิบสามวันที่สิบสองหรือว่าวันที่สิบสองเดนที่สิบเอ็ดทำไมสาบจําไม่ได้วันนั้นตอนยินก่ <c oughs> อนอาบน้ําก็มีเสียงบอกสั่งอาหารวันพรุ่งนี้ขังข้าวเวลาเพลนให้ใช้อาหารแบบนี้นะแต่ความจริงข้าวเม็ด ข้าวสวยธรรมดาทนพุทธบริษัทฉันไม่ได้มานานมันฉันได้วันสองวันพอฉันได้บ้างปเป็นไม่ข้าวสวยก็ต้องเลิกไปฉันจะนํ้ำข้าวต้มบ้างฉันเส้นบนบนเส้นต้มแทงข้าวบ้างก็รอชะลอชีวิตกันทีะบ้านเขาไม่ทํากันวันนั้นท่านมาสั่งฉันสั่งฉันข้าวให้ทําอาหารพิเศษนั่นคือทำน้ําปลาผสมน้ําปลาก็มีอะไรบ้างไปซับหนึ่งน้ําปลา แล้วก็สองเห็ดดองแล้วก็สามมือะเทศอะไรบ้างกัม่บสาดจาไม่ได้พอนุก็จําได้พอนุนก็จําปีไปไม่ครัวจําได้เขาทําให้ก็ไปพุกข้าวกินรู้สึกว่ามันก็มีรสมีชาติทั้นเข้าไปได้ตามสมควรไม่มากนะักต่อมาเขาค็อยจะวีดีขึ้นท่านก็มาสั่งอาหารทุกวันเมื่อก่อนนี้ท่านญาสั่งแล้วต่อมาก็พระสั่ง อาหารเฉพาะวันวันพวกนี้ตอนเพลนฉันอย่างนี้นะเพราะนั้นฉันอย่างนี้สั่งเฉพาะอาหารอาหารที่ท่านสั่งมีประโยชน์ไม่ใช่รสอร่อยแล้วก็ฉันของท่านได้แต่ไปแต่อย่างอื่นมันถอนตัวก็ต้องฉันอาหารโดยเฉพาะอาการก็ก็คลายขึ้นคลายขึ้นตามําดับมาวันนี้เป็นวันที่มีแรงจริงๆได้สี่วันถึงวันนี้นะเมื่อวานนี้มาวันที่สิบสี่ ตามธรรมดาแล้วเดินหน้ากติก็ไม่ไหววันที่สิบสี่นอนลงไปห้าโมงเย็นอาบน้ําสัญญาเสร็จก็นอนถึงหกโมงเย็นใช้ภาษาโบราณเาเลยกันนะไอสิบห้าเลยคาะที่เจ็ดราการไม่เอาละหนีหาใบหวยถโมงเย็นถึงหกโมงเย็นมีความรู้สึกว่ามีการขับถ่ายเข้าส้วม้เาเข้าไปส้วมเสร็จถายเสร็จล้างส้มแล้ว ก็จะกลับเข้ามาที่นอนก็มีเสียงบอกว่าให้ขึ้นไปชั้นสี่อาตอมานอนชั้นสามแล้วถามเสียงว่าจะขึ้นไปไหวหรือแค่เดินชั้นนี้ท่็นก็แย่แล้วการจะขึ้นจะลงพระก็ต้องมาคองจะผ้าอน,นันต์ห่างตัวไม่ได้ต้องคอยจับขึ้นมาแม่งมันจะหล่นบันไดเดินก็ส่วนจะลม้มพระอนนื่นท่านก็ห่วงแต่ว่าท่านอยู่ไกลพระอน,นันต์อยู่ด้วย ก็พรนุษ์ก็จะเปียกสองคนก็ช่วยกันติดตามขึ้นไปเอื้อแรงมันจะลม้มแต่ความจริงถ้าเผลอก็ล้มทันทีมีไม่เท้าไม่เท้าก็ต้องยันกันตลอดเวลาขาก็แว่งหัวหัวก็หนักก็เวียนหัวขาก็ไม่มีกําลังขาก็แข็งมันเดินเดินนิ่มหน่อยก็ได้ตรงเดินเร็วๆมันยกขึ้นเองผลักตัวไปเองในการป่วยขนาดนี้ ก็ถามเสียงว่าจะฉันจะขึ้นไหวเลยเสียงบอกต้องขึ้นไหวถ้าถามว่าจะไหวได้ยังไงก็เสียงก็บอกว่าเป็นเสียงผีนะไม่เห็นไม่เห็นตัวขึ้นเติดฉันจะช่วยก็ลงความก็ขึ้นบันไดชั้นสี่ไอ้ขาเนี่ยก็เหมือนก็ไม่มียางหน้าเท้าหน้าเท้าเหยียดออไปมันก็รู้สึกแข็งแข็งเหมือนก็เหมือนกับอะไรยางแข็งแข็งมันก็ไม่ค่อยอ่อนตัวกพยายามขึ้นชั้นสี่ ชั้นสี่ลังคาไม่เต็มด้านหน้าไว้อเอาไว้เป็นชานด้านหลังเป็นชานน่าร้ัอากาศก็ไปที่ชานลมดีมากรู้สึกมีกําลังก็พยายามเดินบนชั้นสี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงการเดินก็ค่อยๆตัวที่ะน้อยแต่น้อยรู้สึกก็มีกําลังขึ้นหลังจากนั้นทุ่มเสร็จๆประมาณทุ่มครึ่งก็ลงมาลงมาชั้นสามลงมาก็ยังไม่เข้าห้องไปเดินที่นากติชั้นสาม พเดินอ,อากาศก,ก็ร้อนลมหยุดต้องเข้าไปในห้องหนีความร้อนเพื่อลดความว่าวันนันรู้สึกมีแรงดีอยากจะทํางานแต่ทาไม่ได้มากหยุดนอนเวยนี่นิดหน่อยไม่มีอะไรหนักแค่หยิบของข,งข้างข้างตัวมันรกกรงรังเท่านี้ก็เวรนิสัก็ลมตัวลงนอนมีก็มีป่วยมานานแล้วเพิ่งมีครั้งคือคืนวันที่สิบสี่เป็นคืนแรกที่นอนรวดเดียวจากระยะหกทุม่มตื่นตีสามครึ่ง แล้วก็เท่านั้นแหละไม่หลับอีกตนานน้วเป็นปีมาแล้วนะพอนอนรวดเดียวกนานนี้แม้จะนอนชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องตื่น <c oughs> แล้วก็อาการป่วยคราวนี้ดิพอตื่นขึ้นมาประมาณทีสามเกือบเกก็ยกมือไหว้พระนอนภาวนาคิดว่าไม่หลับอีกก็มีความรู้สึกว่าเห็นพระธรรมมาพระอะไรก็ตามนะเห็นพระธรรมมาจะบอกว่าคุณ จากวันนี้ไปอาการจะเริ่มคลายตัวแต่อย่าประมาทนะขึ้นชือว่าก,การเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดามันจะเริ่มคลายตัวอาการที่คุณเป็นที่แล้วมาคุณสังเกตรหรือเปล่าว่าทวารหนักของคุณมันติดไม่อยู่แล้วนี่เป็นความจริงบรรดาแต่พุทธบริษัทนอนขี้ไหลให้เขาล้างเขาซักกรนมาตั้งแต่อเมริกาแ้่ก่อนหน้าไปอเมริกามันเนื้อเด็กอ่อนอจริง ไปขึ้นมาก็อุจาระมันก็เปืดอยที่นอกเนี่ยท่านบอกถ้าวานหนักแม่เปิดอาการอย่างนี้แปลก,การขอความตายแต่ว่าฉันก็ดีท่านนังหลายก็ดียังให้เธอตายไม่ได้พยายามทําทุกอย่างเพื่อความเป็นอยู่ของเธอแต่ทางนี้ไม่ต้องการเธออยู่เฉยๆฉันต้องการงานของฉันงานของฉันยังมีเวลานี้เริ่มตั้งแต่วันนี้ไปต้นไป ร่างกายจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นแต่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาน้วต้องป่วยควยนักต้องป่วย,วย,กวยแก่ต้องแก่เนื่อยต้องเนยต้องมีแนบคอยตั้งอ,อกตั้งใจช่วยกันคำว่าช่วยกันช่วยเพื่อทําความสวให้เกิดกับคนสร้างความเข้าใจทุให้เกิดกับคนแนะนาคาว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาทุกขเวทนามีขนาดไหนบอกเขาให้ทราบแต่ว่ากําลังใจของเธอเป็นไงท่านถาม ก็กราบเรียนท่านบอกว่ากาลังใจสบายมากมีความสุขท่านถามว่าป่วยทาไมจะมีความสุขก็กราบเพียนท่านบอกว่าที่มีความสุขไม่ใช่เพราะป่วยไม่ใช่มีความสุขเพราะการป่วยกับร่างกายเป็นความสุขที่เกิดขึ้นเั่วร่างกายนี้มันจะพังที่หมดทุกข์ในสักทีไอ้บ้านในยามหลังนี้แค่ร่างกายไม่ต้องการอีกแล้วมันมีทุกข์เต็มทปก้วยทุกขเวทนาต้ทงการทุกข์ทุข์ทุกขที่ม์ทุกข์ทุข์ทุกข์ทุกทุกข์ทุกข์ ท่านก็บอกว่าเธอคิดถูกต่ยังคิดต่อไปไม่ได้ต้องช่วยกันก่อนท่านละบรรดาทแทนพุทธบริษัทก็หยุดกันแค่นี้ด,ดีกว่ากันมั้งเวลานี้เสียงนาฬิกา,กาต,ตีเท่ล็กบริษัทตรงเตงตรงเตงตรงเต,ง,ต,ง,ตงมันจะใกล้ถึงตีสีแล้วมั้งเพราะว่าไอ้โหลโทเลโทเลไปยังไม่ได้กินยาเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องกินยาฉันหน่อยจะประมาทมากเกินไป่ะก่อนที่จะจบกค็คำบรรดาทแานพุทธบริษัทหลายพ่มีคุณ อาตมากล่าวเ่นนี้จะเท้วยกย่องท่านมากเกินไปนะมันยังไม่พอกับความดีของท่านอไัไหลายทุกคนช่วยทุกอย่างต้องการอะไรมีความขัดข้องอะไรช่วยทุกอย่างไม่ใกล้ค้อ,องบางคนแม้แต่ยัดเยียดจ้องเจียดต้องสันจริงๆในสัส้์สิงก็พยายามช่วยความดีเช่นนี้หาไม่ได้แล้วชาติต่อไปถ้าเกิดใหม่จะหาคนดีอย่างนี้ได้แรไม่ได้อย่างไม่แน่ แต่ที่แน่ๆก็เวลานี้ทุกท่านช่วยจริง,รงๆถือว่าเป็นผู้ไม่คุณอย่างหนักการป่วยไข้มันสบายก็ช่วยกันในการรักษาโรคตัวออกมาไม่ได้ก็ส่งปัจจัยบ้างคนก็ถึงกันั่งรถนั่งเรือมาดูวาการนี่เราด่าทุกท่านความดีของท่านเป็นอย่างนี้แล้วก็มีหลายคนคนประจามีหลายจุดช่วยจริงๆการป่วยก็ช่วยกันการเงินการทองของใช้อาหารการบริโภคยาโบเยสงเราในความประโยชน์แต่ไม่ยอมบอกชื่อ มาถึงก็แต่ไหหลวงพ่อนี่ทำพ้นกยจการนี่แต่ไเป็นส่วนตัวหลวงพ่อแต่อีกสองนี่ส่วนตัวหลวงพ่อมันเปิดใหญ่มันเหลือใช้ว่าเข้าสงไปเป็นความดีของท่านแอรบรรดา์พุทธบริษัททั้งหลายเวลาพูดนี่อาจจะบอกเขาจะลอกยากไปหน่อยเพราะลิ้นมันก็แข็งแต่ว่าอาศัยความดีของบรรดาแต่พุทธบริษัทขอเทิดทูนความดีของท่านไว้ขอท่านหลายจงส่งความดีของท่านตลอดไปถ้าความดีที่สันนิษานทำนี้ จงโดนบนรดาท่านหลายมีความสําเร็จทุกอย่างปรารถนาสิ่งใดเพราะใดฉะน,นั้นทั้งความปรารถนาให้ทุกคนจงเป็นผู้ชนะความทุกข์ด้วยการทั้งปวงในที่สุดนี้ขอความสุขสวัสดิ์ให้พัฒนามงคลสมบูรณ์เล็นจงมีได้บรรดาแท้ประสาทสิชกชนผู้รับฟังและอ่านหนังสือทุกคนจะรักดี